สวัสดีครับพบกับกลิ้งพาลุยครับ วันนี้พาทุกท่านมาเข้าป่านะครับ เพื่อจะมาหาหน่อนะครับ เพื่อทำเป็นอาหารนะครับ ยามเย็นนะครับ ไป ติดตามรับชมได้ครับ สุดยอดครับ นี่นะครับ หาง ใหญ่มากครับ ครับผมสุดยอดครับ เดี๋ยวเราไปลุยข้างล่างครับ นี่ครับหน่อนะครับ เรา เราจะไม่เอาเปลือกมันกลับบ้านนะครับเพราะว่าเปลือกมันหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูวิวนะครับ เข้าป่านะ ภาพอาจ ภาพอาจสั่นหน่อยนะครับพอดีผมไม่ได้เอา ขาตั้งกล้องมานะครับ ครับชม บรรยากาศ ในป่านะครับ ครับผม โอเคนะครับ เราจะไม่เอาเปลือกกลับบ้านนะครับ ถากไปนะครับ เนี่ยครับ เห็น เอฟ ซี ถามมาอยากเห็นมีด เดินเดินป่านะครับ ไอ้ส่วนตรงนี้มันจะเป็นแหวนนะครับผมเอาแหวนใส่นะครับ เนี่ยครับเป็นแหวนนะครับเชื่อมมันเป็นเหล็กนะครับ นะครับ ความคมไม่ต้องพูด ถึงครับ นะครับ เอฟ ซี ถามมานะครับ มีดเดินป่านะครับ เป็นเหล็กนะครับ ผมโอเคครับ เมื่อถากเสร็จนะครับ แกะเปลือกนะครับ ครับผม วิธีดูหน่อหนุ่มหรือหน่อแก่นะครับให้เราใช้เล็บมือนะครับ กดลงนะครับถ้ามันแข็งแสดงว่าแก่ ถ้าเรา อ่า ถ้าเรากดลงแสดงว่าหนุ่มอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดแล้ว มันไม่เข้ามันแข็งนะครับแสดงว่ามันแก่นะครับ เราจะไม่เอาเปลือกมันกลับบ้านนะครับเปลือกมันเยอะมากเลยนะครับเอากลับบ้านหนักนะครับเราเอาแค่ เนื้อมันกลับบ้านนะครับ อันนี้นะครับ สุดยอดแล้วนะครับ ครับ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกลิ้งพาลุยด้วยนะครับ ว่า จะมีความรู้อะไรบ้างนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณนะครับ สุดยอดครับ